สวัสดีครับผมมาพบ EP ที่ 3 นะครับ ตอนนี้พักช่วงอยู่นะครับผม นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้สนามเป็นขี้ฝุ่นน่าเกินนะครับ ตอนนี้สนามเป็นขี้ฝุ่นน่าเกินนะครับสวัสดีครับผมทางช่อง YouTube เอ้ยทางช่องถึงช่อง YouTube ถึงไลฟ์สดนะครับผมมากับไอ้ดี้อินดี้หรือว่าไอ้ดี้แคบไข่แคบไข่ไอ้ดี้นะครับผมนะครับวันนี้มาขายแคบไข่ที่สนามแข่งรถดอยหล่อนะครับตอนนี้ฮ้อนเกินนะครับผมมาพักนั่งพักในเต็นท์เนาะ ขณะไปตัดผมมาแล้วนะฮ้อนนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้รับชมนะครับ นะครับผม ใคร จะมาอุดหนุนแคบขายดีก็ได้นะครับผมเดี๋ยวไปถ่ายร้านก่อนประเด็นนี้เขาหดน้ำสนามอยู่นะครับมันเป็นขี้ฝุ่นเนาะ ผมไปถ่ายมาแล้วหลอกมันนะครับผม2คลิปบื้นจะ stream ลงช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า ID Indie นะครับผมนะครับเดี๋ยวบื้นไปใช้ Wi-Fi ที่บ้าน stream คลิปนะครับถ้าใช้เน็ตโทรศัพท์นี่คือ เน็ตมีตะไดเสี่ยงหมดนะครับผมนะครับ ร้านแคบขาย ID จะอยู่ตรงสามแยกแตกต่างทางเข้านี่นะครับผมแคบขาย ID อินดี้น้องเสื้อขาวนะครับผมกิ๊กผมเนี่ยเป็นคนขายเนี่ยครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปตั้งแหมสาขาอยู่นะ พอได้ขายพ่องเหรอนอไส้ออกแหมหน่อยก็ได้เพื่อบื้นแรงๆขายไส้ดี นะ ขายก็ไส้มาแคบอะตะไดน้องต้องใส่ถุงไว้พ่องแคบอะเดี๋ยวได้เหรอนี่เนาะเดี๋ยวไปถ่ายกันเดี๋ยวเพื่อนกำลังโหนน้ำสนามนะครับผม เดี๋ยว ใครจะมาอุ่นแคบไข่ของแม่ได้นะครับสามแยกทางเข้าสนามแข่งรถเนี่ยครับผมหาไม่ยากครับเข้ามากับแปะละร้านผมอยู่ร้านแรกนะครับ ติดกระลาติมนะเดี๋ยวก็กี่ไอติมเดี๋ยวจะไปตั้งสาขาที่2อยู่ที่ ไอ้หยอแน่วังขาป้อมนะครับไปได้ไปเมินแล้วแล้วก็ ตอนแรกเขาว่าจะไปสามแยกอันวังกูที่อันห้วยทางแค่ไปวังกูนะ ลูกค้าก็เรียกร้องมาแต่ เดี๋ยวไปที่วังขามป้อมดีกว่ามันห่มหน่อยนะครับท่านก็ห่มเหมือนกันแต่ฮ้อนครับ วันนั้นไปมันขายเงียบๆเลย นะครับตอนนี้กำลังรถดับเพลิงกำลังโอ้ขี้ฝุ่นนะขี้ฝุ่นน่าเกินฮ้อนก็ฮ้อนขี้ฝุ่นมุงมุงนะครับผม ใครเข้ามารับชมไลฟ์สดไอ้ดีก็ทักทายได้นะครับใครอยากชม อย่างที่ผมถ่ายไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายนะครับมาใจไลฟ์สดไปดูในช่อง YouTube นะครับผมติดตามเมื่อผมด้วยนะครับ ID Indie เลยนะครับผมภาษาไทยนะครับ นี่จะถ่ายผู้ชมมาเนาะเพราะประเด็นนี้เพิ่งกำลัง หดน้ำอยู่นะครับผม แดดล่มลมตกมาหน่อยแล้วนะครับผมได้เวลาเอาเบียร์มาแก้มแค่ผอยนั่งพอ เพื่อแข่งรถแบบติดสนามนี้เลยนะครับติดขอบไปเนาะ หน้าสนาม
ดอยหล่อเนี่ยเป็นสนาม
อำเภอดอยหล่อเซอร์กิตนะครับผม <laughs> หน้าอำเภอดอยหล่อนะครับตรงงานของดีดอยหล่อนะครับหามาแยกครับผมติดถนนซุปเปอร์ครับ เข้ามาสนามดอยหล่อที่
ขี่ก็ได้หมด
มีมาเมินแล้วนะครับผมแต่ผมเพิ่งได้มาเยือนนะครับ
แต่ที่เขามียางเดิมกันใช่ไหม
ผู้เตี้ยผม
เขาอื่นมียางเดิมด้วย
ไปตะไดหมูนะครับ
มีซาเล้งด้วย
ครับแต่ละค่ายแต่ละคณะนะครับผมแต่ละซุ้มแต่ละ
มีล้อแม็กด้วย ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน อาจจะมีงานต่อไป
กูเตี้ยแต่ละค่ายแต่ละคณะนี่คือกองหลวงนะ แล้วก็บอกไฟนะซุ้มนี่ซุ้มนี่บอกไฟนะ ซุ้มไก่อย่างนี้เนาะรถเครื่องในบนท้องอย่าง แต่ละอัน แต่ละค่ายนะครับผมง่ายดีเนาะ นะครับผม ตัดผมใหม่รอๆ <laughs> ขอบคุณครับผม
ช่างยนต์ก็ดูแลผมดีเลย
ผมถ่ายรูปแต่เจ้าพ่ออย่างบอลเชิญยิ้มอ่ะโอ้ <laughs> แต่ตุ้ยหรือบอลเชิญยิ้มแต่ก่อนบอลเชิญยิ้มก็ตุ้ยนะ เดี๋ยวผมก็จะผอมอยู่นะครับ <laughs> อันนี้ยังไม่ได้ใส่เยลเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีมัดจอกเลยนะครับขอบคุณนั่นนะครับผมอันนี้คะแนนไม่ได้ถ่ายให้พอแน่แต่กี้พอแน่แล้วนะครับนะครับผมดูรถมอเตอร์คอร์สแต่ละค่ายแต่ละคณะแรงๆทั้งนั้นนะครับผมอากี้ไอเหลืองก็นี่ก็โอ้โหแรงขนาดนะครับ ที่ผมถ่ายลง YouTube ไปแล้วนะครับ ฝากติดตาม YouTube ผมด้วยนะครับที่มาไลฟ์สดให้ชมนี่คือที่ผมส่วนมากผมจะไลฟ์ขายของเนาะขายแคบขายเกิบเนาะแต่อันนี้มาไลฟ์สด ชม การแข่งขันรถนะครับผมวันนั้นก็มีแข่งเรือเนาะ ไลฟ์สดตัว
ที่เดินไปที่ใส่เสื้อเชียงศักดิ์เชียงกงนะเขาลงนะครับลงเชียงใหม่ได้ที่7ครับได้ที่7
YouTube ตัวนะครับ เดี๋ยวมีบอกไฟนะครับผมบอกไฟเม็ดบอกไฟหมื่น ส่วนมากผมจะถ่ายบอกไฟหมื่นมากกว่าเนาะ บอกไฟเม็ดนี่จะเป็นเอาคลิปเร็วคลิปสั้นกับปอเนาะ
ไอ้ต้อมหัวเราะใหญ่เลยไอ้ต้อม
นะครับผม
หัวเราะกากเลย
แล้วก็ มีแข่งกองลวงอะไรอย่างนะครับผมงานต่างๆเนาะ
มันจะเป็นอมตะไปแล้วนะครับเราก็จะมีการแข่งขันที่อยู่
อันนี้เป็น
สนามใกล้ๆใกล้เคียงในรุ่นของลูกกี้ลีดี้ต้า
แท่น ครับ รางวัลนะครับผมดอยหล่อ
นะครับ
Circle Cross ครั้งที่ 22 นะครับผมโมโตครอสการกุศล
ของป๋าศักดิ์เชียงกงช่างลงเชียงใหม่นะครับที่จัดให้นะครับ
เพื่อสมทบทุนอุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลดอยหล่อนะครับ
ยินดีต้อนรับ
ณสนามชั่วคราวตรงข้ามที่ว่าการอำเภอดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัด
กฤษดาด้วยนะครับโปตาตนด้วยนะครับยินดีต้อนรับด้วย
เชียงใหม่นะครับผมจัดการแข่งขันโดยชมรม
นะครับวันนี้มาเองเลยหล่อมาเลยนะครับ
เอนดูโรสายใต้ดอยหล่อจอมทองเชียงใหม่เนาะ
ยังหล่อเหมือนเดิมครับกฤษดา
แดดร้อนนะครับผม
2 วันแล้วครับ
พออย่างสวยๆงามๆในโฮมนะครับผมสวยๆงามๆนี่หมายถึง
2 วันแล้วครับท่าน <laughs> พ่อเลี้ยงดานะครับ
ถ้วยรางวัลนะครับ นะครับผม อันนี้ ผู้สนับสนุนเนาะเสียกี้กับเลดี้แต่นะครับผม
หมู่บ้านถวายนะครับ
อันนี้จุด
มากับน้องสาว
ทางเข้ารถเนาะทางเข้า
น้องสาวน่ารักเหมือนเดิมนะครับวิ่งนางแบบทีเดียว
เดี๋ยวบรรทน้ำเสร็จก่อนจะแข่งต่อเลยนะครับผมในรถเตรียมเข้ามา
เขาจะเที่ยวต่างประเทศอยู่เรื่อย
เช็คเข้ามา
ไปสองคนก็น่ารักขึ้นเรื่อยนะ
ไอ้ทางเข้าจุดเข้า
ลูกสาวลูกชายเลย
ทางเข้าสตาร์ทเนาะ
น่ารักมาก
เนี่ยครับผมทางเข้าจุดสตาร์ทนะเพื่อเอารถเข้าตอนนี้เนาะเดี๋ยวไปที่
เก่งเนาะ ยิ่งคนโตยิ่งเต้นเก่งนะครับ เต้นเก่ง
แข่งนะครับผม
เดี๋ยวเธออีกไม่นานเราผลงานเขาต้องมีแน่นอนครับ ลูกสาวของกฤษดาโคตาตน
ครับตอนนี้รอรถดับเพลิงกัน
ประกาศนะครับน้ำมัน
ครับ
เราจะมีรุ่นเสริมนะครับ แต่ว่าขอมาลงทะเบียนก่อนนะครับสำหรับรุ่นรถสูตรนะครับ
<laughs> ไอ้นาดบอกว่าอยู่ผมอยู่มุมโค้งแรกครับโอเคครับผม
รถสูตรทุกรุ่นนะครับ ที่ไม่ติด1 ใน 5 นะครับ ถ้าท่านอยากแข่งขันนะครับ มาลงทะเบียนที่ป่าธรรมก่อนนะครับถ้ารุ่นมากก็รถถึงเราจัดให้ท่านนะครับ
มุมโค้งแรกนี่มีตั้งแต่ พวกนอกที่ผมเตียวเลยแม่ตะเกียบนะ
แจ้งพี่เลี้ยงนักแข่งนะครับสูตรไม่ติด1
โอเคครับ
ใน 5รวมรถนะครับ
เดี๋ยวไอ้อยู่ฮะมันฮ้อน
พอแล้วครับแบงค์พอแล้วครับ
ไอ้มาดูผมถ่ายแบบ
แบงค์พอแล้วครับแบงค์แฉะครับเดี๋ยวใช้จ่ายไม่ได้
เรียวไทม์ให้ดูนะครับ ขอบติดขอบสนามเลยนะ
ไอ้คนข้างๆได้ค่าแรงแล้วอ้วน
กี้ติดปฏิต่อโดนั้นขี้เปิดเสด็จเขาเต็มแน่เต็มปากนะครับ
ได้ไหม ไอ้คือล่อค่าแรงลงมาเลย
ไปหน่อยเนี่ยแหละ
ได้
โอเคขอบคุณครับ
ไปได้สักด่านเลย
ใช่ไอ้อ้วนอดแดกมันเลยยึดหมด
ครับผมอันนี้เป็นจุดสตาร์ทรถนะครับทุกคน มีตึง
รถไถลากรถน้ำเลยครับ
มือใหม่แล้วก็มือ
รถคุณนะครับ
ตรงไหน
อาชีพนะครับผม
ตรงไหนที่เดียว
เดี๋ยว จะถ่ายให้ดู
ทีนี้ครับรถไถไปลากรถน้ำที่นี้เดียวครับ
จุดสตาร์ทเนาะ รถน้ำของนะ
โอ้ ย
โอ้โหตรงนี้ห่มหน่อยนะ
ด่วนเลยครับเจ้าหน้าที่รถไถครับขออนุญาตรถน้ำออกที่จุดนี้นะครับด้านในครับ
ครับผมฝากติดตามช่อง YouTube ไอดี้อินดี้ด้วยนะครับผม
ด่วนเลยครับ
ทางช่อง YouTube สีแดงนะครับผมกดติดตามกด
มีโซ่มีอะไรหรือเปล่า
ไลค์กดแชร์ให้ตัวนะครับคอมเมนต์ก็ได้นะครับผมได้ทำรายได้จาก YouTube หรือว่าผมได้เป็นยูทูบเบอร์ละผู้ติดตามครบ 1,000 คน
ส่วนขับรถใหม่มองหน้าใครนะบ้านหลวง
ผมทำรายได้และเป็นยูทูบเบอร์เดี๋ยวผมจะแจกของรางวัลให้กับ SC นะครับผม
ได้รถใหม่
สบายคล่อง
แคบไข่สาขาที่1 อยู่ปากทางเข้านะครับผมใครอยากกินแคบไข่ก็ไปอุดหนุนได้นะ
เรียนเชิญนะครับสูงไม่ติด 1ใน 5 นะครับมาลงทะเบียนที่สายพานก่อนนะครับถ้ารถติดเดี๋ยวผมส่งให้ถึงรุ่นนะครับสูงไม่ติด1ใน 5นะครับติดต่อหาความหรือที่โต๊ะกองบริการได้เลยนะครับ
สาขาที่ 2เดียวสักกำผมถ่าย YouTube เสร็จเดี๋ยวผมจะไป ขายที่ หน้าวัดวังขามป้อมอำเภอดอยหล่อนะ เนื่องจากผมมาแค่อยู่นี่นะครับผมถ่ายให้ชมกับไปได้นะมันฮ้อนนะครับ
ลงชื่อไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงเราก็
ผมเปียหมดแล้วประเดี๋ยวเนี่ย
ถ้า ลดได้เราก็ปล่อยรุ่นหนึ่งนะครับ นายกป๊อกบอกสั่งรู้แล้วตอนนี้
แคบไข่ก็มีนักเลยนะนะครับสวยๆงามๆก็มีนะครับผมนะครับ เจนี่ก็
อ๋อลูกน้องเก้าจำได้ละ
งาม เจ เปิดมาไปค่ายเนาะ <laughs> เจผมมาแม่เนี่ย เจ๊ต้อยมาเอารถมาส่งเข้าแข่งกับเปิดห้องที่ผมแข่งเงื้อก็ได้หรอ
รถน้ำเหลือไหมครับถ้าเหลือกลับมาอีกก็ได้ครับหน้าเกตสตาร์ทอีกสักหน่อย
นะครับผมเจ๊ต้อยเป็นเพื่อนเฟซผมนะครับผมเจ๊ต้อยไปขายรถมือสองนะ
ทางขวาเกตสตาร์ทน้ำเหลือไหมครับทางขวาเกตสตาร์ทยังไม่เดินเลย
ครับผมอันนี้เพื่อดูแลนัก แข่งดีนะครับผมเบอร์ 77 นี่ให้ตัวเต็งนะครับผมมีตึงพัดลมเป่าไอฮอนมีตึงน้ำเย็นด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับรถจะสตาร์ทออกอย่างไรนะครับผม
เนี่ยติดทางยูโรแหละ อ้วนขับถอยหลังเป็นเปล่า ไอ้คนกลางคนดูน้ำออก
เดี๋ยวรถออกก็ปล่อยแล้วครับผม
เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ตรงจุดสตาร์ทนี่เบยนะครับผม
ปล่อยให้หมดเลยครับอย่าขยับไว้เลยอุดอัดที่หาย
มาจ้านะครับผมพอแข่งเสร็จปุ๊บกับมา
น้ำคาไว้อะ
กันเรื่อยๆนะครับผม
ฉีดให้หมดแล้วก็เอาใหม่
มันต้องได้ห้องนักนะครับผมยัง <laughs> บอกไฟก็มาอย่าง กล่องนี่ก็จะจ้าหน่อยนะกล่องนี่มันแกนใหญ่นะมันต้องจุ่ยกันแหลกกันยุกว่าจะเข้าช่องเข้าอย่างเนาะ รถเครื่องนี่มันหม้อนะกระเดียวเข้าเนี่ยปุ๊บ
นั่นแหละครับคนดูอ่ะ
สตาร์ทไปเลยนะครับผม
ทำเทคนิคขนาด
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่รับชมไอ้ดีไลฟ์สดนะครับผม
ที่ขวาไว้ว่านั่นน่ะตรงเลยยาวเลย
นะครับ ใครอยากรับชมคลิปแข่งรถเต็มๆก็ไปดูในช่อง
ปูปู ปู ปู
ไอ้ดี้ อินดี้ นะครับผมผมลงคลิป
ปู
stream คลิปให้ชมตอนค่ำๆบื้นนะครับเนาะประเดี๋ยวนี้
แต่ที่นั่งอยู่ตรงไม้
ใจเน็ตโทรศัพท์
ไม้อะฉีดเข้าไปเลยน่ะแต่ถ้าเขาดูน่ะฉีดเข้าไปเขาร้อน
ไลฟ์สดไปแล้วนะครับเนาะกระเดียว stream คลิปมันเปลืองเน็ตนะครับเดี๋ยวต้องไปใช้ Wi-Fi ที่บ้านนะครับเนาะ
ทางขวาน่ะฉีดไปเลย
คือ เติมเน็ตตะใดกับปอนะ stream คลิป
โอ้โห
YouTube นะผมทำหลาย
ไม่มีที่นั่งก็ยังมานั่งก็อีกนะ
EP ให้รับชมนะครับถ่ายแบบ
โอ้โห
เกาะตีสนาม real time เลยนะครับผมแปล
แม่ง นั่งหน้าก็เท่
ว่ารถเกียร์ปุ้งเข้าใส่ผมแล้วก็อันขี้เปอะขี้แพ้นี่คือสะเด็นใส่ประเด็นนี้เพิ่งกำลังเติมน้ำนะครับ
วางมือ นะใส่ไปนะตรงนั้นเยอะ
มันเป็นขี้ฝุ่นเนาะ
แต่คนดูฉีดเข้าไป
ขี้ฝุ่นยังบ่พอนี่อัน
ร้อน อยู่ตรงนั้นแหละฉีดเลย
คุณเอ
เจนี่ก็งามขนาดเนอ <laughs> โอเคนะครับผม
40150นิกกี้และลิซ่านะครับเรารถมาเราที่ปากทางเข้าเลยนะครับด่วนเลยครับ
อ้วนเดินหน้าเลย เดินหน้าแล้วอ้วน
นี่ผมจะย้ายหน่อยตะกี้ยืนตรงนี้มันโหมหน่อย
โอ้โหไม่กล้าฉีดโอ้โหใจไม่ได้เลย
พอรถลง
ไม่กล้าฉีด
ฉีดน้ำก่อนนะ นะครับตลาดนี่ก็เป๋นซุ้มเป๋นซุ้ม
อ๋อ กล้าฉีดมาตรงนี้เปล่า
เป๋นซุ้มของแต่ละค่ายแต่ละคณะแต่ละอัน
เนี่ยข้างๆข้างหน้าเขาร้องอยู่
ซุ้มรถแข่งเนาะ
ไปเลยครับยาวเลยอ้วนยาวเลย
ครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายตรงนั้นนะ เวลารถออกสตาร์ทนะครับ
ยาวเลยครับ
ผมจะ
ยาวเลยครับ
ไปถ่ายอยู่เหมาะๆ หื้อนะครับ หื้อรับชมกัน
น้ำหมดแล้วเหรออ้วน
เนี่ย อย่างเงี้ย
น้ำแกหมดแล้วเหรอ
จุดสตาร์ทนี่เลยนะแต่มันฮ้อนนะครับ
มีนิดเดียวเหรอ
เดี๋ยวผมไปอยู่แลปุ้นดีกว่าแลปุ้นพอสีจะโฮมหน่อย
ได้อ้วนมีน้ำนิดเดียว เบลอเบลอ
เอาละครับผม ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับ รถดับเพลิงรถฉีดน้ำ
อ๋อน้ำพันเดียวไม่ไหวเดี๋ยวรอรถขึ้นเอารถออกก่อนนะครับรถน้ำติดอยู่
รถดับเพลิงออกไปละ ผมจะถ่ายแบบใครออกก่อนออกหลังนี่รับชมกันได้เลยนะครับผม
โอ้ ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ไปถามเขาก็ได้นะครับ ลูกเราอยู่ไหนบ้างนะครับ ไอ้แม็กนะครับ กับโมเตอร์เอ็กชั่น
ไปหน่อยนะจ๊ะ
ไอ้เจมนะครับ เอสต็อก ไปอีกอันหนึ่งเอสทริปเปิลเอสนะครับ
เอาละ ผมได้ตี้ถ่ายแล้วนะครับผม
อันนี้ เราจะมีหลายคนนะครับ
เอามุมนี้แล้วกันนะ
ไปเข้า
ตอนนี้โฮมหน่อยนะครับ
ไปติดตามผลงานของเขาได้นะครับ รูปหล่อครับ รูปหล่อทุกคนเนี่ย
KS 140150
เดี๋ยว YouTube คลิปนี้ 10 นาทีแล้ว เดี๋ยว YouTube ต่อ EP 5 นะครับผม
150 นิกกี้